สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมเครื่องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อัตโนมัติ พร้อมระบบวัดค่าอุณหภูมิ และมีเสียงแจ้งเตือนเมื่ออุณหภูมิปกติควบคุมด้วย Arduino Uno นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno Atmega สามสองแปด พี นะฮะเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบหกคูณสองบรรทัดเพื่อแสดงค่าอุณหภูมิและชื่อของตัวเครื่องนั่นเองครับโดยส่วนของตัวระบบควบคุมต่างๆนะรวมถึงนะครับระบบควบคุมปั๊มของเราเพื่อทำหน้าที่ในการปั๊มแอลกอฮอล์ให้มาล้างมือ ในขณะที่ผู้ใช้งานนั้นสอดมือเข้าไปในกล่องสแตนเลสของเราครับก็จะถูกเก็บไว้ในกล่องพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีครับเพื่อทำให้นะครับพร้อมที่จะใช้งานและมีความคงทนในการใช้งานสูงครับป้องกันความชื้นและฝุ่น ที่จะทำให้เกิดนะครับระบบควบคุมนั้นมีปัญหาในภายหลังได้นั่นเองครับสำหรับตัวกล่องล้างมือของเรานะครับก็จะเป็นกล่องสแตนเลสอย่างดีนั่นเองครับเนื่องจากว่าตัววัสดุสแตนเลสนั้นนะครับทนกรดทนด่างมีความคงทนในการใช้งานค่อนข้างสูง และนะครับเครื่องมือแพทย์ต่างๆ ก็นิยมใช้สแตนเลสในการใช้งานนั่นเองครับโดยส่วนของตัวระบบควบคุมนะฮะนอกจากจะทำการ interface กับหน้าจอ แอล ซี ดี แล้วนะยังมีในส่วนของตัววงจรบันทึกเสียงอีกด้วยครับเพื่อทำให้ที่ในการแจ้งเตือนว่าถ้าเกิดอุณหภูมิที่วัดได้จากฝ่ามือเนี่ยปกติก็จะเปล่งเสียงออกมาทางลำโพงที่อยู่ด้านหน้าของตัวกล่องของเรานั้นว่าเป็นค่าอุณหภูมิปกตินั่นเองครับและสำหรับตัวปั๊มที่เราทำหน้าที่ในการปั๊มแอลกอฮอล์เพื่อทำหน้าที่ในการล้างมือที่ยื่นเข้าไปในตัวกล่องสแตนเลสของเรานะครับเราก็จะใช้ในส่วนของตัวปั๊ม ดี ซี สิบสอง โวลต์ขนาดเล็กครับซึ่งก็จะรับแรงดันไฟมาจากภายในกล่องควบคุมของเราครับก็จะมีรีเลย์ขนาดหนึ่ง Channel ครับที่จะทำหน้าที่ในการตัดต่อไฟขนาด สิบสอง โวลต์ซึ่งจ้ำมาจากนะครับ ในส่วนของตัวแจ็คอะแดปเตอร์ที่อยู่ด้านข้างนะครับตัวเครื่องของเรานั่นเองครับโดยเราจะใช้ในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์ครับกระแสไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์ครับเสียบเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์ที่อยู่ทางด้านเครื่องของตัวกล่องควบคุมของเราได้เลย โดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบครับห้ามสลับกันเด็ดขาดนะฮะซึ่งกระแส ห้า แอมป์ตัวนี้ก็จะจ่ายให้กับตัวนะครับปั๊มรวมถึงระบบควบคุมและจอ แอล ซี ดี อุปกรณ์ต่างๆนั่นเองครับและสำหรับตัวเซ็นเซอร์ที่จะทำหน้าที่ในการตรวจจับฝ่ามือที่ยื่นเข้ามานั้นนะครับก็เราจะใช้เซ็นเซอร์สองชนิดด้วยกันนะฮะเซ็นเซอร์ชนิดแรกก็จะเป็นเซ็นเซอร์ Ultrasonic Transducer ครับโดยในโปรแกรมของเราเนี่ยเราจะทำการตั้งระยะไว้ถ้าเกิด ถ้ามีผู้ใช้งานครับยื่นมือเข้ามาในตัวกล่องสแตนเลสล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ของเราเนี่ยนะครับต่ำกว่า สิบเซนติเมตรลงมาครับก็จะสั่งให้ตัวนะครับ เอ็ม แอล เอ็กซ์ Sensor ซึ่งเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่ทำหน้าที่ในการวัดค่าอุณหภูมิแบบไร้สัมผัสนะครับซึ่งเราจะทำการติดอยู่กับตัวกล่องนะครับควบคุมของเราและเจาะทะลุผ่านสแตนเลสขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ในการวัดค่าอุณหภูมิ เมื่อวัดอุณหภูมิได้แล้วนะครับก็แสดงผ่านหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบหกคูณสอง นะครับถ้าเกิดอุณหภูมิอยู่ในนะครับสภาวะปกติของฝ่ามือของเราเนี่ยก็จะเกิดเสียงแจ้งเตือนออกมานั่นเองครับแล้วสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มีอะไรยากเลยครับเพียงแค่เราทำการเสียบอะแดปเตอร์ที่ข้างของตัวกล่องและเตรียมขวดบรรจุแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยครับเราก็จะมีในส่วนของตัวสายยางนะครับเผื่อไว้ให้เพื่อทำหน้าที่ในการดูดน้ำแอลกอฮอล์ที่อยู่ภายในขวดครับตัวแอลกอฮอล์ของเราก็จะถูกดูดผ่านปั๊มนะครับแล้วทำการผ่านหัวฉีดซึ่งอยู่ภายในตัวกล่องสแตนเลสของเราครับหัวฉีดตัวนี้ครับมากพอที่จะฉีดให้มือของเรานั้นชุ่มไปด้วยแอลกอฮอล์เพื่อ ประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อที่ติดอยู่กับฝ่ามือของเราได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับ ฉะนั้นตัวเครื่องตัวนี้ก็สามารถที่จะนะครับนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์พร้อมระบบวัดค่าอุณหภูมิและแจ้งเตือนนะครับผ่านเสียงของเราเพื่อทำหน้าที่ในการลดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ณตอนนี้นั่นเองครับและสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มีอะไรยากครับในที่นี้ครับเราได้ทำการเตรียมปลั๊กไฟพร้อมอะแดปเตอร์และเสียบเข้าสู่ตัวกล่องระบบควบคุมของเราเรียบร้อยครับทีนี้เราก็ทำการเปิดสวิตช์ครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์ขึ้นมาแล้วนะฮะเราก็จะทำการรอสักพักหนึ่งให้เครื่องบูตระบบของเราหน้าจอของเราก็จะขึ้นกันว่า Blocks Virus ครับแล้วก็ Temp Scan ดอกจันในขณะที่เครื่องยังไม่สามารถวัดอุณหภูมิได้ก็จะเป็นดอกจันห้าหลักด้วยกันทีนี้ครับสำหรับการทดสอบก็ง่ายๆครับเพียงแค่ยื่นมือเข้าไปนะในกล่องสแตนเลสของเราเราจะทำการตรวจจับระยะที่ตัวอันเซนเซอร์อัลตราโซนิกตรวจจับได้ถ้าเกิดระยะต่ำกว่า สิบ เซนลงมาก็จะทำการวัดค่าอุณหภูมิพร้อมปั๊มแอลกอฮอล์ออกมานั่นเองครับลองดูนะครับ มานะครับ จะเห็นได้ว่านะในขณะที่เรายื่นมือเข้ามาเข้าไปนะครับตัวเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกจะตรวจสอบว่าถ้าเกิดฝ่ามือที่เรายื่นเข้าไปนั้นระยะต่ำกว่า สิบ เซนหรือไม่ถ้าใช่ก็จะทำการวัดค่าอุณหภูมิเมื่อกี้เราก็เห็นอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดห้า องศาซึ่งอยู่ในภาวะปกติก็จะมีเสียงแจ้งเตือนออกมาทางลำโพงขนาดเล็กที่อยู่ด้านหน้าพร้อมทั้งทำการฉีดแอลกอฮอล์ให้ชุ่มมือผมได้เลยนั่นเองครับสำหรับตัวกล่องสแตนเลสตัวนี้ครับทางผู้ใช้งานสามารถจะยื่นมือเข้าไปได้ทั้งสองมือนะแต่ว่าผมทำการทดสอบด้วยการอัดคลิปอธิบายอยู่ฉะนั้นมือหนึ่งผมต้องอัดคลิปอีกมือหนึ่งผมต้องทำการทดสอบฉะนั้นอาจจะเห็นใช้งานแค่มือเดียวแต่จริงๆแล้วสามารถสอดมือเข้าไปได้ทั้งสองมือได้นั่นเองครับขออนุญาตเช็ดมือนิดนึงนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่าในขณะที่มือของเราชุ่มด้วยแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับแอลกอฮอล์มันจะระเหยพร้อมทั้งดูดความร้อนจากฝ่ามือของเราไปด้วยทำให้อุณหภูมิของฝ่ามือของเรานั้นลดลงด้วยเช่นกันฉะนั้นการวัดอุณหภูมิครั้งต่อไปของผู้ทดสอบอาจจะต่ำกว่าค่าลงต่ำลงจากค่าความเป็นจริงบ้างนั้นฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนใหม่เข้ามาทำการทดสอบนะฮะฝ่ามือยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิจากแอลกอฮอล์ฉะนั้นการวัดก็จะปกตินั่นเองครับลองดูอีกครั้งครับ อ่านะครับก็จะเห็นว่าเมื่อสอดมือเข้าไปนะครับก็จะทำการวัดค่าอุณหภูมินะครับ delay อยู่ที่ประมาณสองวิก็จะทำการสั่งให้ปั๊มทำงานขนาดสองวินาทีเพื่อทำการดูดแอลกอฮอล์ให้ทำการล้างมือของผู้ทดสอบนั่นเองก็จะเห็นว่าที่มือผมนั้นนะก็จะชุ่มไปด้วยแอลกอฮอล์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคได้เป็นอย่างดีลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับซึ่งสำหรับตัวเครื่องตัวนี้ก็สามารถประยุกต์ใช้งานได้หลายอย่างครับทั้งติดตั้งหน้าออฟฟิศหน้าสำนักงานต่างๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคโดยเฉพาะเชื้อโรคโควิด สิบเก้า เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับและสำหรับตัวปั๊มของเรานะจะทำการติดตั้งข้างๆตัวกล่องครับผ่าน นะครับตัวรองที่เป็นซิลิโคนนะครับซึ่งจะมีความนุ่มเพื่อป้องกันแรงสั่นสะเทือนไม่ให้สะเทือนไปถึงยังตัวกล่องได้ฉะนั้นก็จะเพิ่มความเงียบในขณะที่เราใช้งานนั่นเองครับสำหรับตัวสายยางผมก็จะเผื่อไว้ค่อนข้างยาวนิดนึงครับสามารถที่จะจุ่มลงไปในขวดบรรจุแอลกอฮอล์ได้เป็นอย่างดีครับและสามารถที่จะเติมใหม่ได้ถ้าเกิดแอลกอฮอล์นั้นหมดนั่นเองครับสำหรับระยะเวลาในการพ่นแอลกอฮอล์ในที่นี้ผมตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ สอง วินาที เราสามารถที่จะทำงานแก้ไขในตัวโปรแกรมให้พ่นมานานกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าเนื่องจากว่าตัว นะหัวฉีดของเราได้ใช้เนี่ยเป็นหัวฉีดแบบใหญ่แล้วนะครับ ฉะนั้นปริมาณแอลกอฮอล์ที่มันพ่นออกมาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างเยอะมาก ฉะนั้นนะครับก็ปริมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะล้างมือทั้งสองมือได้อย่างสะอาดหมดจดแล้วนั่นเองครับ ก็จะเห็นว่าในขณะที่เราสอดมือเข้าไปนะครับแอลกอฮอล์ก็จะถูกฉีดออกมาทางมือของเรา แต่เนื่องจากว่าเมื่อกี้ผมยังไม่ได้เช็ดมือนะอุณหภูมิจากแอลกอฮอล์จากครั้งก่อนเนี่ยก็จะทำให้อุณหภูมิมือฝ่ามือของผมเนี่ยต่ำลง ฉะนั้นการวัดอาจจะต่ำจากค่าความเป็นจริงจากการระเหยของแอลกอฮอล์ครั้งก่อนได้นั่นเองนะครับ ผมขอจบการนำเสนอนะฮะการทดสอบในส่วนของตัวเครื่องล้างมืออัตโนมัติพร้อมระบบวัดค่าอุณหภูมิและแจ้งเตือนค่าอุณหภูมิผ่านเสียงนะครับควบคุมด้วย Arduino Uno แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ